สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยเจอเลยคือฟอนต์ประจำชาติเรา TH Saraban PSK นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ ตัวที่ใช้กันเยอะๆ ในเอกสารราชการใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง จู่ๆมันก็แสดงผลเพี้ยนไปซะงั้น โดยเฉพาะเอ่อหลังอัปเดต Windows มานี้แหละ
อืมอืมค่ะ ได้ยินปัญหานี้มาเหมือนกัน
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ เขาก็มีแนวทางแก้มาให้แบบเป็นขั้นเป็นตอนเลย เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่ และมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ค่ะ เรื่องนี้จริงๆ ก็สำคัญนะคะ เพราะว่า TH Saraban PSK มันไม่ใช่แค่ฟอนต์สวยๆอะเนาะ แต่มันเป็นเหมือนมาตรฐานไปแล้ว
ใช่ครับมาตรฐานเลย
เออค่ะ พอมีปัญหาขึ้นมานี่กระทบเยอะ งานเอกสารงานราชการเอ่ออาจจะสะดุดกันหมดเลย มันก็สะท้อนเหมือนกันนะคะว่า เราพึ่งพาเครื่องมือบางอย่างแบบฝังรากลึกเหมือนกัน
จริงด้วยครับ เอาล่ะ มาลองดูข้อมูลกันนะครับ ประเด็นหลักๆ ที่เขาชี้ตรงกันเลยก็คือ การอัปเดต Windows ครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ช่วงประมาณเอ่อปลายปีที่แล้วตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนจะเป็นตัวจุดชนวนเลย
อ๋อ ตัวอัปเดตช่วงนั้น
ครับ ผลที่เห็นชัดๆ เลยก็คือฟอนต์ TH Saraban PSK เนี่ย แล้วก็อาจจะมีตัว TH Saraban ไอ ที เก้า ด้วยในบางเคสนะครับ มันแสดงผลแปลกๆ
ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะในโปรแกรมอย่าง Microsoft Excel นี่คือเห็นชัดมาก
อืม ใน Excel นี่เองที่เจอกันเยอะที่บอกว่าตัวหนังสือมันดูไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ค่ะ
มันเพี้ยนไปเลย
สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้กลไกเบื้องหลังนี่แหละค่ะว่าทำไมการอัปเดตซอฟต์แวร์มันถึงไปกระทบกับฟอนต์เก่าที่ติดตั้งไว้แล้วได้
ครับ มันเกิดอะไรขึ้น
คืออาจจะเป็นไปได้นะคะว่า Windows เขาอาจจะมีการปรับเอ่อวิธีการแสดงผลหรือว่าการจัดการฟอนต์บางอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งตัวฟอนต์สารบัญเวอร์ชันเดิม ๆ ที่เรามีกันอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมารองรับการเปลี่ยนแปลงนั้นพอดี ก็เลยเกิดแบบไม่เข้ากันขึ้นมา
แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นปัญหาเรื่องเอ่อความเข้ากันได้ compatibility ที่เราเจอกันบ่อยๆ เวลาซอฟต์แวร์มันอัปเดตใหญ่
มูลเขาแนะนำมาเขาว่ายังไงบ้างครับ
ๆ หัวใจหลักเลยนะคะ คือการย้อนกลับค่ะ ย้อนไปใช้ฟอนต์เวอร์ชันที่มันเข้ากันได้ ซึ่งถ้าสรุปสั้นๆ ก็มี สอง ขั้นตอนหลักๆ
ครับผม
หนึ่ง คือต้องเคลียร์ของเก่าออกไปก่อน
เคลียร์ของเก่า
ค่ะ หมายถึงว่าต้องเข้าไปถอนการติดตั้งหรือ uninstall font TH Saraban PSK ตัวที่มีปัญหาเนี่ย รวมถึงตัวอื่น ๆ ที่อาจจะเกี่ยวกันออกจากระบบไปก่อนค่ะ
อ๋อ ต้องลบออก
ใช่ค่ะ เข้าไปทาง Control Panel นะคะ แล้วก็หาเมนู Fonts ปกติเลย อาจจะต้องปรับมุมมองเป็นไอคอนใหญ่ ๆ หรือเล็ก ๆ ก่อนถึงจะเห็น
ครับครับ
แล้วก็search หาคำว่า Saraban มันก็จะขึ้นมา ก็เลือกตัว TH Saraban PSK แล้วก็กด delete ทิ้งไปเลยค่ะ
อ๋อ ลบเหมือนลบไฟล์ทั่วไป
คล้ายๆกันค่ะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงคือถ้าเกิดกดลบแล้วมันลบไม่ได้ มันฟ้องว่าฟอนต์กำลังถูกใช้งานอยู่
ครับครับ เจอบ่อยเลยแบบเนี้ย
ค่ะ อันนั้นแปลว่าเราต้องปิดโปรแกรมที่อาจจะเปิดฟอนต์นั้นค้างไว้อยู่ให้หมดก่อน เช่น Word Excel หรือบางทีเว็บเบราว์เซอร์ก็เกี่ยวด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องปิดให้หมดก่อน แล้วค่อยกลับมาลบใหม่
ถูกต้องค่ะ ไม่งั้นมันจะติดไม่ยอมให้ลบ
เข้าใจแล้วครับ คือเอาตัวเก่าที่มีปัญหาออกไปให้เกลี้ยงก่อน จะได้ไม่ตีกับตัวใหม่ แล้วขั้นตอนที่สองล่ะครับ
ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการหาและติดตั้งเวอร์ชั่นที่ใช่ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาเน้นมาก ๆ เลยว่าต้องเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ โดยเฉพาะ
เน้นเลยว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ พอเราไปดาวน์โหลดไฟล์ฟอนต์เวอร์ชันนี้มาแล้ว ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นไฟล์ .zip นะคะ ก็ต้องแตกไฟล์ออกมาก่อน
ครับ แตกไฟล์ก่อน
ค่ะพอแตกออกมาแล้วก็จะเห็นไฟล์ฟอนต์ .ttf หรือ .otf ก็เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกขวาเลือก install ติดตั้งตามปกติเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือติดตั้งเหมือนฟอนต์ทั่วไปเลย แต่แค่ต้องมั่นใจว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
แล้วทำไมต้องเจาะจงเป็นเวอร์ชันหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ล่ะครับ มันมันมีอะไรพิเศษเหรอครับ
เอ่อในแหล่งข้อมูลเขาไม่ได้ลงรายละเอียดทางเทคนิคเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าให้ลองวิเคราะห์ดูเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาจจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่มันนิ่ง ๆ เสถียรเถียรแล้วก็เข้ากันได้ดีกับ Windows ก่อนที่จะมีการอัปเดตเจ้าปัญหานั้น
อ๋อ เป็นเวอร์ชั่นก่อนการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ หรืออาจจะเป็นเวอร์ชันที่ถูกทดสอบแล้วว่า เออ มันยัง work อยู่กับการเปลี่ยนแปลงนั้น มันเหมือนกับเราหากุญแจดอกเก่า ที่บังเอิญยังไขเข้ากับแม่กุญแจที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยได้อยู่นะคะ
อธิบายเห็นภาพเลยครับ
ค่ะ ซึ่งแบบนี้เจอบ่อยนะคะ ในวงการซอฟต์แวร์เรื่องความเข้ากันได้ย้อนหลังเนี่ย
ครับ
พอเราติดตั้งเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทับลงไปแทน เออไม่ใช่ทับสิ ต้องลบตัวเก่าออกก่อน แล้วค่อยลง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เข้าไป
ใช่ครับ
ลงไปใหม่
ผลก็คือไอ้ฟอนต์ TH Sarabun PSK ที่เคยเพี้ยนเพี้ยนๆใน Excel หรือโปรแกรมอื่น มันก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิม อ่านง่ายเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ได้ผลดี ตามที่แหล่งข้อมูลเขารายงานมา
โอเค สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ปัญหาฟอนต์สารบุญเพี้ยนหลังอัปเดต Windows เนี่ย มันเกิดจากความไม่เข้ากันของเวอร์ชัน
ค่ะ เป็นหลักเลย
ซึ่งแก้ได้โดยการเอ่อถอยกลับไปใช้เวอร์ชันเก่าที่เข้ากันได้ ก็คือเวอร์ชันหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หลังจากที่เราเคลียร์เวอร์ชันที่มีปัญหาออกไปก่อน
ใช่ค่ะ กระบวนการก็คือ ลบเก่า ลงใหม่ เวอร์ชันหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ จบเลย
ง่ายๆ แค่นี้เลย
ค่ะ แต่มันก็มีประเด็นให้คิดต่อนะคะ คือถึงแม้เราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี้ได้แล้ว
ครับ
แต่ในระยะยาวล่ะคะ การที่เราแบบพึ่งพาฟอนต์มาตรฐานมาก ๆ แค่ตัวเดียว หรือซอฟต์แวร์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้อัปเดตเร็วเท่า โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการเสมอไปเนี่ย มันจะสร้างความเปราะบางให้เราแค่ไหน
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ คือองค์กรหรือแม้แต่ผู้ใช้ทั่วไปเองก็ตาม ควรจะมีแผนสำรอง หรือมีแนวทางจัดการเรื่องความเข้ากันได้ของเครื่องมือดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้าง เพื่อลดผลกระทบจากแบบการอัปเดตในอนาคตที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอีก
จริงด้วยครับ เพราะ Windows หรือระบบอื่นๆ มันก็อัปเดตเรื่อยๆ อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ปัญหานี้อาจจะกลับมาในรูปแบบอื่นอีกก็ได้ ใครจะรู้ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเอาไปขบคิดกันต่อได้นะคะว่า เราจะเตรียมรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงในระยะยาวค่ะ